ผม
โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้งานแฟนมีตครั้งแรก
ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมากมากๆครับผมแบบว่า เออเป็นงานเป็นครั้งแรกเลยที่มีงานแบบนี้งานแบบว่าแฟนมีตที่ได้แบบอยู่ใกล้ๆกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยนะยังไม่เคยได้จัดมาก่อนเลยก็ เหมือนรอเวลานี้มานานแล้วจะได้จัดงานแบบนี้นะฮะก็ดีใจมาก happy มากครับ
วันนี้เราขนเพลงมาเยอะพอสมควรแบบให้แฟนคลับแบบเต็มที่เลย
ครับผม ครับ
มีเพลงอะไรที่แบบเป็นพิเศษที่ให้ร้องให้แฟนคลับวันนี้บ้างไหมคะ
มีคนไกลกับเพลง12ครับใช่ที่คนไกลผมเล่นเอง
ทำไมเราถึงเลือกสองเพลงนี้
12เป็นเพลงที่ผมไม่เคยเล่นสดมาก่อนเลยครับใช่ใช่ 12เป็นเพลงที่ผมไม่เคยเล่นสดมาก่อนเลยใช่ครับเป็นเพลงที่ เป็นซิงเกิลที่2ของผมเป็นเพลงเก่าแล้วแต่คือตอนนั้นเหมือนไม่ได้มีโอกาสได้มาเล่นสด วันนี้ก็คืออยากจะลองมาเล่นดูครับผม
พูดดังๆ
อ๋อ เอาใหม่อีกรอบใช่ไหมครับ
เออใช้อีกรอบใช้อีกรอบ
ผม อยากเล่นเพลงนี้มานานแล้วครับใช่ใช่เพราะว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสได้เล่นเพลง12ครับ เพราะเป็นเพลงเก่าที่ปล่อยไปนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ วันนี้ก็ได้เล่นครั้งแรกครั้งแรกเลยก็ ตื่นเต้น มากๆเป็นเพลงที่ผมแต่งไว้แบบ3 ปีแล้วอะไรเงี้ยเพิ่งได้เล่นครับผม
แล้วอย่างเพลงคนไกลที่เลือกมาความหมายที่มอบให้แฟนคลับคืออะไรคะ
ความหมายที่มอบให้แฟนคลับเหรอ ผมว่ามัน เพลงนี้มันมีความหมายกับผมตรงที่เหมือนหลายๆคนรู้จักผมจากเพลงนี้อะครับ ใช่เหมือนเป็นเรียกว่าเป็น intro ของผมให้กับหลายๆคนที่แบบได้รู้จักกับผมเพราะเพลงนี้อะไรเงี้ยใช่จุดเริ่มต้นครับผม
บรรยากาศที่แฟนๆเข้ามาร่วมงานแฟนมีตของเราในวันนี้
ครับ
ไม่ได้เจอแฟนคลับแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ไม่ได้เรียกว่า นอกจากงานที่ ไม่ใช่ ร้าน ร้านผับหรือบาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อันนี้ก็เป็น
ครั้งแรก
เหมือนจะเป็นงานแรกในเดือนนี้เลยใช่ครับในที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นงานแรกเลยอิเวนต์ที่แบบเป็น fan meet ที่อยู่กับทุกๆคนใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นงานแรกเลย
เห็นแฟนคลับมีเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญสามชิ้น
ครับผม ใช่ครับใช่ๆจริงๆที่ผ่านมาแฟนคลับก็ให้ของเยอะอยู่แล้วครับพี่แบบ
เป็นยังไงบ้าง
ที่บ้านผมมีของแฟนคลับอยู่เยอะมากใช่แล้วก็ วันนี้ก็ได้อีกแล้วก็ได้แบบ โอ้โฮได้รองเท้าได้ไมค์ที่แบบ ผมก็ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ไมค์สีม่วงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันไม่มีขายตอนนี้มันเพิ่งมีเขาก็ซื้อมาให้ผมก็แบบโอ้โฮ ได้ใช้แน่นอนครับผม
ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นพวงมาลัยเงิน
พวงมาลัยเงินครับใช่
ความหมายดีมากจากที่แฟนคลับบอก
ๆครับ
ใช่ไหมเป็นการรวมสี
ใช่ครับสีแดงกับสีฟ้าที่เขาพูดใช่ครับกลายเป็นสีม่วงใช่
แล้ว อ่าแล้วก็เห็นมีที่เรามอบของให้แฟนคลับด้วย
ครับผม
อันนี้เราความหมายของการ ขับของขวัญชิ้นนั้นคือยังไงอะคะ
ครับ ผมจริงๆตอนแรกแอดมินเขาให้ผมมาเลือก4อันใช่ไหมฮะ แต่เป็นอันนี้แหละที่แบบว่าสะดุดตาอะไรเงี้ยเพราะเป็นผีเสื้อใช่คือผมก็มีผีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันตรงนี้
อ่า
ผมก็สักผีเสื้อใช่ฮะผมคิดว่า กำไลผีเสื้อนี้ก็เป็นตัวแทน ของผมแล้วกันใช่ครับใช่ใช่
เห็นว่าเร็วๆนี้จะมีปล่อยเพลง เป็นเพลง featuring ด้วยชื่อเพลงอะไรคะบอก
ครับผม เพลงกับ Luss ครับผมใช่ชื่อเพลงขี้แงฮะ
ใช่
ใช่
ที่จะ
เพลงอื่นไม่ต้องพูดใช่ไหมครับ
ปล่อย
โอเคมีเพลงกับ Luss ครับผมเป็นพี่ๆในค่ายวอร์เนอร์ครับใช่ ผมได้ไป feat กับเขาใช่ครับ
จะปล่อยเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
วันที่28นี้ครับผม28กรกฎาคมครับผมใช่ครับ
เราได้ไปร่วม กระบวนการทำอะไรในเพลงนี้บ้างคะ
ครับ ผมเขียนร่วมเขียนครับร่วมเขียนเพลงนี้กับพี่ๆเขาใช่ครับ
อ่ะอยากให้แพทริกฝากถึงแฟนคลับหน่อยค่ะฝากผลงานฝาก
ครับผม ครับ
ขอบคุณอะไรก็ได้ค่ะให้แฟนคลับ
ก็ผมเมื่อกี้ได้ขอบคุณกับ
มองกลาง ไม่เป็นไร
แฟนคลับข้างในไปแล้วแบบใกล้ชิดเลยครับเป็นครั้งแรกเลยที่ได้แบบว่า พูดกับเขาแบบ เรียกว่าต่อหน้านะว่าแบบเรารู้สึกไงกับเขาอะไรเงี้ยแต่ก็ อยากจะบอกกับหลายๆคนที่ไม่ได้มาด้วยนะที่เป็นแฟนคลับหรือว่าแฟนเพลงนะก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างนะครับผมก็ผมมาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะว่ามี หลายๆคน support นะครับฟังเพลงชมเพลงใน YouTube stream เพลงของผมนะก็ มาได้กันเพราะทุกคนเลยนะก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆครับผมยังมีผลงานที่อยากจะ ปล่อยออกมาให้ดูอีกเยอะเลยครับผม